ร้อน เฮ้ย ยังตามพี่ทองดีหลายหอนแฮง สวัสดีค่ะ แอนจะพาพี่ทองดีกลับบ้านนะคะ ให้พี่ทองดีได้เดินนะคะ จะได้ชินทาง โอ้ย ร้อนมาก เดินไปด้วยกันนะคะ พี่ทองดีแค่ตกใจค่ะ ปกติก็ไม่เคยวิ่งไกลขนาดนี้เลยค่ะ ขอบคุณ พี่ๆควานทุกคนที่ช่วยนะคะ พี่ๆควานที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งข่าวนะคะ ตั้งแต่น้องวิ่งก็วิ่งตามน้อง เกือบ2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ได้ยิน พี่ๆที่ เป็นพี่ควานนะคะ บ้านตากลาง โทรมาส่งข่าวว่า มีช้าง ตัวนี้เชือกนี้ไหม เขาก็ถ่ายรูปมา ก็ใช่ช้างเราจริงๆนะคะ ก็ ตอนที่ น้องวิ่งนะคะ เราตกใจมากเลยค่ะ เราก็เตรียมกล้วยนะคะ เราชอบพาน้องไปเดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เหมือน ทุกๆวันค่ะ ถ้าแม่ควานมีเวลา แม่ควานก็จะถ่ายทอดสดให้ดูนะคะว่า พาน้องไปเดินนะคะ เมื่อเช้าไปเดินกันตอน7 โมงกว่านะคะ เกือบ8 โมง น้องตกใจอะไรไม่รู้ค่ะ เพราะว่าน้องเข้าไปในป่า ก็จะถ่ายที่ ในป่านะคะ ถ่ายธรรมชาติ ทุกวันเลย ทุกเช้าเลย ทีนี้พอน้องตกใจ เราตกใจเราทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ เราก็โทรหา คุณพ่อนะคะ เพราะว่าเราไปกับ ควานด้วยกันนะคะ3 เชือก เพราะว่าช้างที่บ้านเรามี3 เชือกนะคะ เราก็ไปถ่ายแล้วก็ปล่อยน้องอิสระนะคะ ถ่ายตามธรรมชาติเนาะ ทีนี้น้องก็วิ่ง เพราะน้องตกใจ ตอนนี้เราจับน้องได้เราก็ไม่ได้ตีน้องนะคะ เราก็แค่ ขี่พาน้องกลับบ้านค่ะ เพราะว่าน้องไม่นิ่งนะคะ เห็นน้องอยู่เนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ <laughs> มี แม่ควานเหน่งนะคะ เป็นช้าง บ้านขุนชัยทองเหมือนกันค่ะ เป็นรุ่นพี่ของน้องแพรวเองค่ะ พี่เขาก็จะขายกล้วยกับขายหญ้าด้วยนะคะ พี่เขาก็มาให้กำลังใจตรงนี้ ส่วนควานมือหนึ่งกับควานมือสอง <laughs> ไปเตรียมอาหารมานะคะ มาให้น้อง ขับรถไปแล้วนะคะ ส่วนแม่ควานก็เดินมา เป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ ไม่ได้อยากให้น้องวิ่งแบบนี้เลยค่ะ ตกใจมาก โอ้ย ตอนนี้เราอยู่วังทะลุนะคะ น้องมีฉายาเลยนะคะ ทองดี <laughs> 4 คูณ 100 ถ้าได้วิ่งคือไม่หันหลังกลับเลย โอ้ยร้อนมาก แต่น้องใจดีนะคะ น้องเป็นช้างนิ่งพอสมควรค่ะ น้องเป็นช้างใจใหญ่นะคะ น้องไม่ค่อยกลัวใคร ไปไหน คนเดียวได้ <laughs> น้องแพรวแลนน้ำสาง <laughs> แลนน้ำสางมาแลนตั้งแต่เช้าแม่พี่นี่ จนเอาน้ำเพชรกลับมันหนีไปไว้เฮียนเนาะ มันแลนน้ำทางบ่คือมันแลนน้ำทง โอ้ยหอนแห้งซ้ำเข้าใจดีเขาก็ไปแหะขั้นสีขาวแหละ แต่หนาสีแหะซื่อๆแหละมันบ่มัน